สวัสดีจ้าพี่น้อง ไปไป เตรียมออกไปงานแล้ว พาเช็ดตัวให้น้ำคิงแน่มาสั่น เตรียมออกไปงานแล้วพี่น้อง นี่ก็จะ 5 โมงแล้ว น้ำเหรอ อยากกินน้ำ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงนะคะ มา อันนี้ โอ้ เหยียบไปแล้ว
เอาไปเบิดแล้วบ่น่ะ กายคนไปซอยอ้ายไหม
ยังไง ไป ใส่มาเบิ่งตุ๊กไก่ คักค่ะ ป๊าด มาลัยบ้านพลังรัก อันนี้เท่าไหร่ดิ อันนี้ก็จักบาทนี่
บ่รู้ว่ะ
สองบ่
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งบ่ แสนหนึ่งพี่น้อง บ้านพลังรัก ไป เดี๋ยวมาจับตะขากล้องเขาได้เพิ่นนี่
ลูกอาบน้ำให้ลูก
เดี๋ยว อาบแต่เว็นแหะ
อาบไปแล้วละ ได้ก็ไปฮ้อน
ฮะ
อาบไปโลดแล้วได้ก็ไปฮ้อน มานี่ มานี่ อย่าไป มานี่ <laughs> มานี่เลย เตรียมตัว
ได้ไป เอา เอาก็ได้เขาก็ว่างเขาหน่อยเขาก็นั่งข้างนอก
เอาอันที่นั่นอันนั้นเออเรียก
พูดรถเหยียบยาหนา
ฮะ
รถเหยียบยาหนา
เออ
บ่ ปาปาปา
เดี๋ยวเอากระเป๋าให้มัน อ๋อเดี๋ยวมันมาเนี่ย เนี่ยเอาข่าวไปได้บ่นี่ มันยาวคนมันมา
เออยาวโพด ไม่มันดูกระเป๋า
ฮะ
กระเป๋ามัน แม่ ป้าเจอเสื้อผ้า น้องคักว่าเนี่ย
หาผม หาโฮม
เอาบ่
คือบ่เอาลงก่อนมันจะบ่ได้พัก
เอาลงใส่
อันนี้ไหมของไหม
เอาไว้ข้างหน้า ลงนี้ไปเปลี่ยวกันว่าพับไอ้เนี่ย
มันสิพังเหรอ
ห้องเขาห้องเขา
มันบ่เป็นหยังเหรอ เขาสิเหยียบเอาไหนมันก็ยาวกว่าคือเก่า
เหยียดออกลองพาดขึ้นมานี่ดู
อ้าวออกก่อนออกก่อน
ลองจับเปิดตา
มันบ่แม่นเปิดไปมันบ่ได้ไกลขนาดเปิด
เอามาใส่ไอ้หยัง ของไอ้หยังใส่อยู่ไอ้ลิ้นยกไปไว้ข้างหน้า
ไม่ใช่
ข้างหน้า
เอาไว้อันนี้มันใส่บ่
เออผ้าห่มลูก
ใส่หรือว่าไว้อยู่พุ่นอยู่ในห้อง
ฮะ
จะเอาไปนำบ่
เออ
ได้แล้วนี่เด้เอาไปหยัง
ไป ได้อยู่
เอามาเลย
เอาไปใส่รถ
เอามาเลยยังเขาเอาเข้าไปในห้องอ่ะ
อันไหน
เออได้หมดเลย
มาไล่เบิดแล้วบ่
เออ
เอามันไปอยู่จังได
ก็เอาโพสต์ไป
จ้าโอ้คือหัวจะควบ
เอามันสิบ่หยับตี
เอามาแปะออกว่ะมาปูออกว่ะขยายมันละเงียบลงมามา
โอ้
เออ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  อยู่ซื่อๆไปหาปาล์ม ไปหาปาล์ม
ไปไปไปแม่อาบน้ำให้ไป
ไปอาบน้ำอาบน้ำจุ๊บจับจุ๊บจับนะ
ไปไปอาบน้ำกันไป
ไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำ
ไปไปอาบน้ำกันไป หืมบ่ไป
อยากเล่นขากล้อง
นั่นนั่น
ตามกัน ไปวนอ้ายเฮ็ดหยังเกาะ
กองเห็ดมาลัยนำเด้อกองเห็ดมาลัยแยกออกไปให้นะ
ไกลไกล
ฮะ
กล้องอยู่หมองอันนั้นไหมที่เอื้อยไปจับน่ะ
เดี๋ยวรถนะ อยาก
กล้องเฮ็ดมาไร
ไปลูกไปไปไป
ไปไง
กองอะไร
อาบน้ำไป
เออ
บ่ถามว่ากองอะไร
กล้องเฮ็ดมาไรกล้องเฮ็ดอะไร เอ้พี่น้อง เตรียมพร้อมเลย เก็บไว้นะเก็บมาใส่รถที่ได้ออกไปแล้ว5 โมงแล้ว
มันมีตังค์ไหม มันมีเงินแน่นอน
เออเขาก็เอานั่งอยู่
โอ้
ไว้นี่ก็ได้นี่ก็ได้ เก็บไปใส่ เอา
เนี่ยแล้วขนมมันยัง
เห็นแต่เสืองามกว่าจะไปจากโซ่เนาะ
ไม่รู้นะเห็น
<laughs> สำหรับพี่น้องสคริปต์นี้ก็แคทก็สิฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่จ้าพากันเตรียมตัวออกเดินทางไปงานนะพี่น้องเจอกันอยู่งานเด้อผู้ใดมากันเลย